อยากใส่ชุดที่เราอยากใส่อะแล้วก็เลยแบบ อันนี้คือเรื่องจริงเลยว่าจะบอกบิวด้วยวันนี้
กินสูตรไหน หยิบมากินสูตรไหน
มากินสูตรนี้
ก่อนอาหาร
แล้วก่อนอาหารมาอยากรู้ว่าเฮ้ยเห็นโบมันก็กินบิวก็กินมันลงกันวะ เราก็อยากลงมั่งเพราะว่าถ้าน้ำหนักเยอะหัวเข่าเรามันจะแย่
อ๋อ
หน้าท้องประมาณนี้แต่ก่อนอะ
ใช่
กินเสร็จตอนเย็นเดินประมาณครึ่งชั่วโมงเช้าไปที่สวนอีกประมาณ20 นาทีคือถ้ากินแล้วออกกำลังกายไปด้วยนี่เห็นผลจริงๆอะมาเลยแบบ ยกให้เขาเลยอะ
ไม่
แล้วมันเพื่อสุขภาพเราด้วยกินก่อนอาหารประมาณ10 นาทีวันละซองเดียว
สองก่อนถ่ายคลิปกับโบใช่ไหม
ใช่มันต้องกินอ่ะธนิน
อ๋อ
ก็เลยแบบเอาละวะจะลองดูซิว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันไหมมาก็รอให้บิวกับธนินทักก็ไม่ทักวันนี้เขาทักมาจริงๆ
ว่า แม่ใส่ชุดเดรสอ่ะ
ผอมก็ตอนแต่งงานอีก
มันเห็นชัดเลย
เพิ่งมากินเนี่ยไปวัดสัดส่วนมาตอนแรกมาสั่งเสื้อไซส์46ตอนนี้เหลือไซส์
น่า
โอ
44สะโพกก็ลงทุกอย่างลงหมด
้
นี่คือเซตที่แม่กินครับ
ใช่
นี่กินมาเดือนเดียวเหรอ
เดือนเดียวเอง
เนี่ยปกติเห็นแม่เดินแกว่งแขนตลอดแต่ไม่เคยลงนะ
ไม่ลง
เดี๋ยวนี้เขาเดินแกว่งขาด้วย
จนไม่ไหวแล้วแบบว่ามัน
มันเพิ่มอ่ะ
รู้เลยว่า
เออ
ต้องกินแล้วออกกำลังกายด้วยควบคู่กันไปมันจะเห็นผลที่สุดเลย